ຜົວບໍ່ໄດ້ໄປການບໍ່ຄືນນີ້?
ບໍ່ ເມື່ອຍ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ຜົວຈະໄປໃສຄືນນີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ບໍ່ໄດ້ໄປນີ້ແຫຼະ ກີ້ນີ້ວ່າໄປ.
ໄປບໍ່?
ເອົ້າ
ໂອ້ ເຈົ້າ
ບໍ່ ຜົວໄປຍາມຄືນນີ້ຫວາ?
ບໍ່ ມື້ບຸນຕອນນີ້ ມື້ຄືນ.
ກອນມັນທີ່ລັອກໄວ້ນາງ ເກັບໄວ້ ໄວ້ເປີດປະຕູ ທີ່ລັອກມັນ. ຢ່າຫຼິ້ນມັນ ຈັກໜ້ອຍມັນເສຍເດ້. ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ. ມື້ນີ້ກະຢູ່ທີ່ບ້ານນ້ອງລອຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເດີ. ກຳລັງເດີນທາງມາຮອດບ້ານເພິ່ນມື້ນີ້ກະ ຮອດເຮືອນຮອດຊານເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈ່ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ວຍເບິ່ງຄລິບບ່າວຈ່ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ໄປ ໄປ
ອັນນີ້ຄືຕະປູຕອກສັງກະສີ ອັນນີ້ກໍຕະປູຕອກແປ້ນແອ້ມ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ໄປ ເອົາໃສ່ກະເປົາ ໃສ່ຖົງ.
ຊຸດລະ 100 ນີ້ນະ.
ຍັງຊຸດລະ 100
ໄປໄດ້
100 ໜຶ່ງ.
ຊຸດລະ 100 ເນາະ.
ຈະໄປຮູ້ລາຄາມາໄດ້ໃສ? ຮະ?
ຮະ?
ໄປຮູ້ລາຄາມາໄດ້ໃສຊຸດລະ 100?
ໄດ້ຍິນເຂົາຊື້.
ເຂົາຊື້ແລ້ວ ຖົງຂາດເລີຍ ລະວັງເຫຍເດີ.
ໄປ.
ຄືບໍ່ຖາມຂ້ອຍວ່າຊຸດເທົ່າໃດ?
100 ບາດ ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນ 100 ກີບໄດ໋.
ໂອ້ ຢູ່ 100 ບາດ.
ລາວວ່າ
ອັນລະ 100 ມັນແມ່ນຊຸດລະ 100 ອັນລະ 100.
ໂອ້ ນ້ຳແຫ້ງໄວ
ເຂົ້າອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳແຫ້ງໄວ
ເຂົ້າມັນກໍຊິອັນນັ້ນຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ນ້ຳເຂົ້າປົນອັນນີ້ນະ.
ເຂົ້າປະສົມ.
ຊື້ຂອງມາແລ້ວກໍຕ້ອງໃຫ້ມາຍົກເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ຄົນເຫື່ອແຮງເຕັມໂຕເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍກັນໄດ້ກໍຊ່ອຍກັນແຫຼະ. ຄັນວ່າມັນເໜືອກວ່າບ່າກວ່າແຮງບ່າລາວກໍ
ມາເຖາະ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າໄດ້ເປັນຄົນດັງເລີຍເດ້ນີ້.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຊະ? ນີ້ຫຼໍ? ໂອ້ ກະຮອກໃຕ້ກິນ ກິນເຂົ້າກັບຈີ່ຫຼໍ່ ຈີ່ຫຼໍ່ ຈີ່ໂປ້ ພາສາໄທເອີ້ນຈີ່ໂປ້. ແອມແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ
ป้าเถอะ นางลอย
สบายดี
สบายดีนางบุญเพลง เจ้าที่อย่าลิ้นที่น้องเพลงนี่มันหายแล้วดิ เก็บไว้นะเก็บไว้ มันหายนี่ หาเงินซื้อเอาเองนี่น้องลอย
เก็บไว้เก็บไว้
กินข้าวกันยังน้องลอยมานี่นะ
กินเห็ด
กินเห็ด ผัวบ่ได้ไปการมาคืนนี่
บ่เมื่อย
ฮะ
ไม่ได้ไป
ผัวจะไปใช้คืนนี่นะ
ไม่ได้ไปใส่
บ่ได้ไปนี่ไหนกินนี่มาไป
ไป บ่
เอ้า
โอ้เจ้า
บ่ผัวไปยามคืนนี่ว่ะ
บ่ มื้อบุญตอนนี้ คืน
ก่อนมันที่ล็อกไว้นางเก็บไว้ ไว้เปิดประตู ที่ล็อกมัน อย่าลิ้นมันจะนอนมันเสียได้
โอเค
นางลอย ว่าผัวไปยามเขามาส่งจะโมงแล้วเมื่อวานนี่
โอ้ยอยากไปตอนแลง
ยังอยากไปใช้ตอนแรงนะ
ไปยามคุณนี้คือคนตายหันเด้
ไปยามให้ยัง
โอ้ไปยามแล้วบุญนี่
บ่ได้มีเสียงสิไปยาม
ไม่จักเลย
หมดแล้วบ่แกงเห็ดนะ
แกงเห็ดน่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าว
ยังบ่ได้กินข้าว
เด้อ
ใช่ว่ากินข้าวถามว่ากินข้าวแล้วบ่ว่ากินแกงเห็ด
ไปกินข้าว ก็ให้แกงเห็ดเลย
อ๋อกาแกงเห็ดแล้ว
เด้อ
น้องเพลงก็บ่เปลี่ยนอะไรเสื้อคืนนั่นนี่
เปลี่ยนแล้วจ้ะเปลี่ยนใหม่เลยโลด
เปลี่ยนไหนๆยังชงตัวเก่าเมื่อวานนี่เห็นอยู่
บ่เมื่อวานนี้บ่ได้ใส่ชงใส่ชงอันนี้บ่
ในคลิปข่อยยังมีอยู่เลยนี่เสื้อกับตัวนี้แม่นบ่น้องเพลง
ข่อยอยาก
ฮะเด้
เปลี่ยนใหม่อีกข่อยคือกันนั่นแหละ
น้องลอยหาเว้าข่อยจำได้อยู่
ดอกใส่ดังแค่กว่าตัวเองก่อนดอนน่ะ
เห็นมันเหียเด้อ เข้าเฮือนบ่ได้เด้จักหน่อย
ใส่กระเจลูก
สิไปใช้
เขาไปกินน้ำ กินนี่ยันมากินเขาลูกเขา เออให้
อย่าไปให้น้องนี่ มันแทงปากน้องปาก โอ้ กาแค่ผู้ใดพี่น้องเอ้ย กุญแจก็ได้ สิเฮ็ดได้บัดนี้ บ่น้องบุญเพ็ง เจ้ากินข้าวกับหยังเจ้าน่ะ ฮะ เห็ด กินยัง กินข้าวหรือยัง ยังหรือบ่ได้ยัง กินหรือยัง
กิน
กินแล้ว
โดย
แซ่บบ่ ไผไปหา
แม่ข้อย
ไปหาอยู่ไส
อยู่นั่น อยู่ตะนา อยู่ตะนา
ไปทางตะนา
อยู่ห้วย อยู่ห้วย
อ๋อ ไปหาอยู่ห้วย
ยอด ยาว จัด จัด จัด
มันปาดน้องได้นะ
ยอด ไม่ใช่ ข้าวคุเรศ
น้องลอยเฮ็ดเพียง
หอย
หอยจัง
หอยปลากวาง
กินก็บ่เบื่อ
บ่เบื่อเลย มันมีกินแล้ว ยานบ่มี
หอยเพียงไปแบบนั้น
มื้อเช้านี่แม่ข้อยกิน
กินหยัง
กินอันนี้ ก่อนนี่ หมดเลย
หมดเลย เจ้าบ่ได้กินบ่
กิน
กิน จัก นางบุญเพ็งจะเว้าไปช่าง ไปช่างน้องลอย คือดมเลย
ดม
มันเป็นแนวใดคือดม ไปช่างน้องบุญเพ็งอะ
เฮ็ดน้องก็ มาเด้อบ่าวจอยกินข้าว
กินข้าว
แกงเห็ดนี่นี่
ป้า ดูน้องลอยกินข้าวโชว์ข่อยซื้ออีบัดนี้
มาเด้อ
เอิ้น FC ได้ไหม
มาเด้อ FC กินข้าวเด้อ ข้าวให้กิน
เห็ดหยังอันนั้นนะ แกงใส่หยังอันนั้นนะ
ใส่ผักชีแยง
ใส่ผักชีแยง
อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้อง
ตามมา ตามมา มันจะช้าหรอ
อย่าเฮ็ดน้อง โอ้ มาหาอยู่อะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
บดอีหยังอีก อันนี้ก็บดอีหยังอีก บ่ได้บดไป ไปบดเงิน บดได้
มันเยอะอะ สั่งเลย
ให้น้องลอยแล้วไปทำงาน ใช่เนาะน้องลอย ใช่ช่างเด้อน้องลอย เงินบ่ได้มีค่าช่างไหน เฮือนเจ้ากันยังบ่แล้ว ไปทำงานใช่เด้อบัดนี้ ไปบ่น้องลอย ฉันก็เอาน้องบุญเพ็งหาช่าง ไปอยู่เฮือนช่างเด้อ จะเอาน้องบุญมีให้เราเด้อ นี่อยู่นี่ ให้เราเลี้ยง ให้เป็นลูกแล้ว ให้บ่น้องลอย
ใช่
ลูกเจ้าได้แล้วให้ช่าง
บอก
จะเอาเงินใช้ค่าช่างค่ะ <laughs>
บ่ บ่ล่ะ
มีบ่ลาบ่ลาบ่ได้มี
นี่เด้อ
น้องลอย ม่วนใช่ม่วนใช่ แซ่บบ่น้องลอย
แซ่บ
เข้าไปนึ่งอยู่ไส นึ่งอยู่นี่บ่ คือบ่มานึ่งอยู่นี่ ใจสิเที่ยวเมือเฮ็ดเพียงพุ่นน่ะ
ยังฝนตก
ห่วย บัดสิย้านเพียงฝนนี่ นุ่งตารางเล่าเรานี่ก็ได้นี่
มื้ออื่นนั่นแล้ว เพื่อคอยพยายาม
พยายามนี่ไดต้องมื้อค่อยมาได้ฉัน
พยายามกลางคืนนะ มื้อแลง
พยายาม พยายามกลางคืน
พยายามบุญแล้ว
ผัวจะบ่ไป คนอื่นเขาก็ไปคือเก่านั่นแหล้ว จะเป็นที่ฉัน
คอยไปแล้วมื้ออื่น
ไปเอาไปช้าง คน
ข้อยนอนอยู่นี่แล้วก็ลูก มื้ออื่น
บ่ย้านผีหลอกบ่
บ่ย้าน ย้านคือกันเถอะ
นั่น ว่าบ่ย้าน บ่ย้านคือกัน เว้าในใดนี่นะ
คิดได้ผัวอยากไปแล้ว ให้มันไป มาทหาร
ทหารบ่ไปก็ได้ ข้อยเห็นเขาบ่ไปก็ยังได้ เว้าอีหยังน้องเพลง น้องเพลงจะเว้าไปช่าง อะตุตะ ปั่นเป็นอยู่แล้วรถถีบนะ
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
แล้วค่อยสูบไป มันไปแล้วเลย
ต้องแรงพ่อจะกินค่ะ
หืม
ค่อยว่ากินอันนี้แล้ว ตอนแลงอีก ไปหากระปูกิน
เนี่ยกระปูกิน หาเห็นหยังกระปูนะ
ไม่เอาอ่ะจะกินให้
อยากกินหอยเจ้าคือบ่ลงไปงม
ได้เลย
หลายบ่
นี่อะไร
เจ้าคือบ่ไปห้าน้องบุญเพ่ง ตกน้ำตายเด้อย่าไปลงไปน้ำเด้
น้ำมันตาย
ไม่ช่างบ่ได้ตายตกน้ำตายเด้
ปะโตมได้แค่ปะแต่ปะโตมปะโตม เจ้าหยังเจ้าหยังเจ้าหยัง
ยนมารับ น้องบุญมีแล้ว เขาสิเอาน้องบุญมีไปแล้วน้องยนมารับแล้ว แม่นบ่น้องบุญมี หืม
ป้า นั่นป้าไหวลูกเจ้าเนี่ยป้าเจ้าดิ
คอยมือหนึ่งเขา เห็นเห็ดอันนี้คอยเอา อยู่ทางแดง ก็เก็บเอา
เฮ็ดไปอย่างไรเฮ็ดขาว
เฮ็ดกินไปแล้ว
ชื่อมันได้เฮ็ดกินนั่น
ชื่อมัน เห็ดลาย คอยเอิญมันคอยเห็ดลาย
เฮ็ดบราย
โดย
หมานี่เขาเอิ้นให้ได้
อาจารย์
อาจารย์อ๋อ น้องบุญมีนี่เขาเอิ้นให้ได้
อาจารย์
อาจอ อาจอนี่นะน้องบุญมี น้องบุญเพ็งไก่นี่เขาเอิ้นว่าต้วยเด้ มันเป็นอาจ้วยป่ะ
ด้วย
อาจ้วย
ด้วย
อร่วย
กินอันนี้หมออิ่มแล้วคอย
เป็นได้บ่อิ่มมันหมดก่อน
หมดก่อน
<laughs> ช่างว่าวแท้ดังลอยมันบ่อิ่มมันหมดก่อนว่ะ
ไปเก็บหอยเลยไปหาหอยก่อน ไปกิน
ป้าป้าเด็กสนุกป้าเด็ก
แม่น้องบุญเพ็งได้เอา
ไปแล้วไหม
ไปนะไปช้างนะแม่
ไป
เอาน้อง
ป้า
ฉันเอามือได้ฉัน ให้บ่ ให้บ่ มาน้องบุญเพ็ง
เดี๋ยวน้องลูกเดี๋ยวน้อง
มันทับ มันทับน้องเลยนะ
ตองไหน
คือบ่ไปโรงเรียนนะ
มีปม
พ่อคอยไปซื้อของปั้ม
เป็นหยังพอเจ้าคือบ่ซื้อให้
บ่ ບໍ່
ບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ມີເງິນ ພໍ່ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນ ຂ້ອຍຊິໄປໂຮງຮຽນ.
ພໍ່ບໍ່ມີເງິນ ແລ້ວບາດນີ້ນ້ອງບຸນເພັງບໍ່ໄດ້ຮຽນ ປຶ້ມກໍບໍ່ມີ. ຄັນມີປຶ້ມຢາກໄປຢູ່ບໍ່ໂຮງຮຽນ?
ໄປ.
ໄປ.
ຄັນບໍ່ມີປຶ້ມບໍ່ໄປ.
ບໍ່ມີປຶ້ມແລ້ວບໍ່ໄປ. ແມ່ເຈົ້າກໍຊິໃຫ້ໄປເຂົ້ານຳບໍ່?
ໂດຍ.
ໄປບໍ່ນ້ອງຫຼອຍ ໄປຮຽນນຳເຂົາ?
ບໍ່.
ເປັນແນວໃດ? ກິນດີໆຕິ ນັ່ງກິນເຂົ້າ ນັ່ງໄປຈັ່ງແບບນັ້ນ.
ວ້າວ
ວ່ານ້ອງຫຼອຍ
ມາຜູ້ເຈົ້າຂ້ານະ ທຳໄມຈ້າ?
ອ້າຍບຸນເກິ່ງ ນີ້ແຫຼະ
ມາແລ້ວ.
ພໍ່ເຈົ້າບໍ່? ແມ່ນບໍ່ພໍ່ເຈົ້ານະ? ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຊື່ແນວໃດພໍ່ເຈົ້ານະ? ເຈົ້າຮູ້ຈັກຊື່ລາວຢູ່ບໍ່? ຫັ້ນ ບໍ່ຈັກຮອດຊື່ພໍ່ເຈົ້າຂອງ. ຄູຖາມນະ ຊື່ພໍ່ເຈົ້າແນວໃດນ້ອງບຸນເພັງ? ເຈົ້າຊິບອກເພິ່ນແນວໃດຊັ້ນ? ຮະ? ຊື່ແນວໃດຊື່ພໍ່ນະ?
ເບືອ.
ຮະ?
ເບືອ.
ໄປຊ່າງເຮືອ.
ເບືອ.
ເຟືອ.
ອ້າວ ວ່າມັນ
ແນວໃດຊັ້ນ?
ເບືອ.
ເປືອ.
ວ່າงั้ນ ເອົາໄວ້ດັ່ງນັ້ນ.
ຈັກເວົ້າໄດ້ໃດ.
ເປືອ.
ເປືອ.
ວ່ານີ້
ຊື່ແມ່ເຈົ້າຊື່ແນວໃດຊະ? ຖືກຄູຖາມເດ້ ນ້ອງບຸນເພັງ ຊື່ແມ່ເຈົ້າແນວໃດ? ເຈົ້າຊິເວົ້າແນວໃດຊັ້ນ? ນາງຫຍັງແມ່ເຈົ້ານະ?
ນາງລອຍ.
ນາງລອຍ.
ຊື່ພໍ່ເດ້ຊັ້ນ?
ອ້າຍເກິ່ງ.
ອ້າຍແນວໃດ? ພໍ່ເກິ່ງ.
ແມ່ໄດ້.
ນ້ອງບຸນເພັງມີພີ່ນ້ອງຈັກຄົນ?
ຄົນ.
ຮະ?
ຫ້າຄົນ.
ຫ້າຄົນແນວໃດ? ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງຫ້າຄົນ. ມີພີ່ນ້ອງຄົນໜຶ່ງ ເວົ້າແບບນີ້ຕິ? ໃຜຊິວ່າມີພີ່ນ້ອງຫ້າຄົນ? ໄມ່ໃຊ່ຫ້າຄົນ ຫຼືພໍ່ເຈົ້າຊິເອົາໃໝ່ອີກບໍ່?
ອໍ
ບໍ່ນາງລອຍ.
ໄປນະ. ມາ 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 ໂອ້ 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 ລູກເອີຍ. ມາ ມາ ໄປເຈົ້າ ມາ ໄປເຈົ້າ ໄປເຈົ້ານີ້.
ອັນນັ້ນນະ ໄວ້ເຮັດຫຍັງຊັ້ນ? ຜົວຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ. ກິນໝົດກ່ອນຜົວແລ້ວນະ.
ກິນແລ້ວນະ.
ເອີ ໄອ້ເກິ່ງລາວບໍ່ກິນດອກ. ລາວກິນແຈ່ວພິກກໍໄດ້ເນາະ ໄອ້ເກິ່ງເນາະ.
ເອົາຕະປູນັ້ນໄດ້ໄໝ? ບໍ່ ບໍ່ ຕະປູ 6 ເຊັນ.
จับดีๆ เด้ ทับหัวลูกเจ้า ปั๊ว นั่น น้องลอยเปลี่ยนทีแล้ว เฮ้ย มาปิดหลังใส่เจ้าอีกแล้ว
กินข้าวทำหยังอะนะ
มาเลยบ่าวลาว
ข้าวแกงเห็ด
โดย
บ่าวจ่อยบ่คือว่าหมุนนำอยู่
น้องลอยเปลี่ยนมุม นั่งอยู่พี้ก็บ่คัก นั่งพุ้นอีกแล้ว
บุญมีก็หมุนคือกันอีก อันนี้ก็ดี หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่บุญมี
อีหยังน่ะ ลูกก็พอลูก หมุนไปพุ้น
มาเจอนางลอยกินข้าวบ่ บ่าวจ่อยก็หมุนนำอยู่ นางลอย คือหน้าขาวแท้น้องล่ะ สบายดีนางลอย
สบายดี
เด้ย บุญเพ็ง
เฮ้ย ไป
ยังก็ลุงซื่อๆ ได้ยินแต่ลุง
ลุงซื่อๆ บ่เว้าป้าลุงจังนี้ ไปเบิ่งช่างกัน
โอ้ย กูได้อันนี้ได้ จังได๋ลูกเอาเข้าปากได้
อ๋อ เถอะ บ้านนายเกิ่งพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นแบบนี้ อ๋อ เถอะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บานประตูก็มาแล้วพี่น้อง กบ สังกะสีมาครบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ บ้านอ้ายเกิ่ง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวจ่อยสิขอจบ <coughs> ไว้ก่อน พบพ้อกับคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมช่องบ่าวจ่อย Channel มาบัดนี้บ้านน้องลอยก็คืบหน้าไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่ามีความคืบหน้า <coughs> นี่แหละพี่น้อง ประตูบานน้อย อันนี้บานใหญ่สองบานพี่น้อง แล้วก็วงกบเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเนาะ ก็พบพ้อกับคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงนี้ สวัสดีและสบายดี สบายดี โอ้